เอาละครับผมก็กราบสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับผมวันนี้อยู่กับผมเองเมโลดี้คนเดิมนะครับผมวันนี้ก็สู่กับรายการนะครับผมหลายเก็ตลินหรือว่าเกมเศรษฐีนะครับผมก็เดี๋ยววันนี้จะมีการรีวิวนะผมมีตัวละครตัวใหม่ที่มีชื่อว่ามันวอนะผมแต่มันเป็นมันวอนะครับผมไอ้มันวอสี เขาเรียกว่าวันวอสีใหม่ด้วยเช่นกันนะผมแต่ พอดู skill แล้วผมว่าไอ้ตัวเนี้ย โหดอยู่นักกันนะครับผมโหดอยู่นะสำหรับมันวอลตัวเนี้ยเพราะว่า skill บอกเลยว่า skill เหมือนจะแบบมาครบอะ ยกเว้นจะมี skill น่าจะเป็นของ costume เนาะซึ่งแน่นอนว่าเราก็ไม่ได้ซีเรียสอะไรเลยนะครับโอเคก็ความสามารถพิเศษนะครับผมความสามารถพิเศษก็คือจะทอยเต่านะผม สร้างภาพมายาจารย์นะผม 100% ลบการติดตามเปอร์เซ็นต์สร้างเนาะ เมื่อฝ่ายตรงข้ามผ่าน 45% บังคับย้ายไปเกาะร้าง เมื่อฝ่ายตรงข้ามตกแลนด์มาร์คของตัวเอง 75% ใช้เอฟเฟกต์พื้นที่ฝันร้าย ส่วนอีกการหนึ่งคือเมื่อตกแลนด์มาร์คก่อสร้างนะผม 90% 60% ป้องกันมาเบิลเมื่อกักขังฟองสบู่ 90% ปลดปล่อยได้สูงสุด 2 ครั้งด้วยเช่นกัน ก็โดยจะบอกว่ามัน skill อ่ะมันแบบเหมือนแบบทุกอย่างอ่ะมันใกล้จะมาครบแล้วมันจะเริ่มแบบว่ามีความแบบโกงนิดนึง แต่ว่าไอ้เรื่องของการอัญเชิญน่าจะเปลี่ยนจากไอ้ตัวเจาะฟอร์มเป็นการอัญเชิญอ่ะอันนี้ผมพูดเลยว่าไอ้เนี่ยยังไงก็โกงแบบโกงโคตรๆเลยว่าได้นะครับส่วนวิธีการที่จะได้ตัวละครพวกนี้ก็แน่นอนว่ามันเป็นอีเวนต์ Pick Up ซึ่ง Pick Up อ่ะมันจะใช้ดังต่อไปนี้นะครับผมนึงนะตัวละครนั้นก็คือมันวออ่ะมันต้องใช้อีการ์ดมันวอแล้วก็สะสมกุญแจ 25 ดอกเนาะเพื่อแลกเป็นตำนาน ส่วนตัวอื่น ถ้าคุณอยากได้คารินก็สะสม 25 ใบ โดยอน 22 ใบ เชียมิน 20 ใบ มันวอ 18 ใบ ราชินีฮิลดาอเมซอน 18 ใบ ฮิลดา 15 ใบ ไนกี้ 15 ใบ แล้วก็ฮันนี่บีเมเรียลนะครับผม 15 ใบ เซชิลจอมเวทอาคี 15 ใบ แวมไพร์ดี้ 13 ใบ บูซัฟไฟเคที่ 13 ใบ นีออนเอลิเซ่ 11 ใบ แล้วก็พุดดิ้งชุดผล 11 ใบด้วยเช่นกันนะผม ส่วน costume ก็จะเป็น 50 ใบกับ 40 ใบด้วยเช่นกันนะครับ โอเคก็สำหรับวันนี้ก็น่าจะจบแล้วล่ะ ส่วนที่ข้างในเดี๋ยวค่อยไปรีวิวอีกวันหนึ่งด้วยเช่นกันนะครับ โอเค ซึ่งสำหรับวันนี้ผมขออนุญาตนะผมจบคลิปเพียงเท่านี้ใครสนใจสามารถฝากกดไลค์ฝากกด sub ไว้ได้ฝากกดติดตามให้กันนะครับผม ถ้าเกิดผิดพลาดประการใดจริงๆ ก็โปรดขออภัยอย่างยิ่งนะจ๊ะ โอเค ซึ่งคลิปในวันนี้ผมขออนุญาตลาก่อนนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย